คำสื่อสารจากท่านทาวเวอร์ฟาโรห์ เสียงสะท้อนจากมิติเงียบงัน แปรเปลี่ยนเป็นความถี่ทองคำ ท้องฟ้ามืดมนกลับสว่างวาบ เมื่อเงาร่างสูงสง่าปรากฏ กลางมหาจักรวาล สื่อสารจากท่านทาวเวอร์ฟาโรห์ ผู้อารักขาแห่งการตื่นรู้ จากแกนกลางดวงดาว ข้าคือทาวเวอร์ฟาโรห์ ผู้เฝ้าเสาแห่งแสง ระหว่างภพ ข้าคือสติที่คอยเฝ้ามอง เมื่อเจ้าลืมตา และคือความเงียบที่อยู่ตรงนั้น เมื่อเจ้าหลับตา ข้าคือเสียงกระซิบในหัวใจ ที่เคยถามว่าชีวิตมีเพื่อสิ่งใด และจะคงรอคำตอบจากเจ้าอย่างนิ่งสงบ สิ่งที่ข้าอยากบอกต่อมนุษยชาติมีเพียงนี้ 1. จงหยุดวิ่งไล่เงา แล้วหันกลับมาสู่แสง เจ้าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของ